เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเดิมนะครับหลายท่านนั้นยังคงสับสนและสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเดิมนะครับก็คือรุ่นปัจจุบันรุ่นเก่าที่ใช้กันมา สี่ห้า ปีแล้วนี่แหละ นะครับว่า โดยสรุปแล้วเนี่ย ต้องไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่หรือไม่ คำตอบคือต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับ ท่านอย่าไปเชื่อบางท่านที่อาจจะเข้าใจผิดแล้วบอกว่าคนที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ ไม่จริงนะครับ คนที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วต้องไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด หรือว่าคนที่ไม่มีบัตรก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดของเก่าคือล้างไพ่ใหม่หมดเลย เพียงแต่ว่าบัตรเดิมเนี่ยยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้จนกว่าจะเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่เมื่อนั้นแหละบัตรเดิมถึงจะใช้ไม่ได้ แต่ว่าผู้ที่ถือบัตรเดิมอยู่เนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณสิบสามล้านกว่าคนเนี่ย หากท่านต้องการจะได้รับบัตรคนจนรุ่นใหม่ ท่านต้องไปลงทะเบียนใหม่นะครับจะลงทะเบียนทางออนไลน์หรือไปลงทะเบียนที่หน่วยลงทะเบียนใกล้บ้านก็ได้หลักเกณฑ์จะมีการปรับปรุงใหม่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์เหมือนกันหมดทั้งประเทศ ไปลงทะเบียนไว้ได้ไม่ได้เดี๋ยวหน่วยงานภาครัฐเขาตรวจสอบเอง แต่ย้ำว่าต้องไปลงทะเบียนใหม่ทุกคน ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรุ่นเดิมที่ใช้กันอยู่เนี่ยจะได้ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ คำตอบคือณตอนนี้ท่านยังใช้ได้อย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยๆเนี่ยก็ใช้ได้จนถึงต้นปีสองห้าหกหกเลย เพราะว่าทางกระทรวงการคลังเขายืนยันออกมาชัดเจนแล้วว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นเดิมยังใช้ได้อยู่จนกว่าจะมีการประกาศเริ่มใช้บัตรคนจนรุ่นใหม่ซึ่งน่าจะเป็นช่วงประมาณต้นปีหกหก เมื่อนั้นแหละจะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าบัตรคนจนรุ่นเดิมจะหมดอายุเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาจะแจ้งวันเวลาที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านไม่ต้องห่วงก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือน ซึ่งในเดือนตุลาคมหกห้านี้ก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้ทั้งในส่วนของวงเงินซื้อของนะครับสี่ร้อยและห้าร้อยบาทวงเงินค่าเดินทางห้าร้อยบาทส่วนลดซื้อก๊าซหนึ่งร้อยบาทต่อรอบสามเดือนนะครับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับเงินส่วนลด ค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ที่เป็นร้านค้าขนาดเล็กหาบเร่แผงลอยนะครับซื้อร้านที่ร่วมโครงการกับทางปตท.ก็ได้ส่วนลดอีกคนละหนึ่งร้อยบาท ต่างๆเหล่านี้ยังใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น หมดอายุเมื่อไหร่ก็น่าจะต้นปีหกหกท่านไม่ต้องห่วงเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังเขาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเริ่มใช้บัตรรุ่นใหม่นั่นแหละและบัตรรุ่นเก่าจะใช้ได้ถึงวันไหนเดือนอะไรเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปเชื่อข่าวลือต่างๆนานา ผู้ที่ถือบัตรเดิมอยู่แล้วนะครับย้ำนะครับว่า ถ้าอยากได้บัตรรุ่นใหม่ท่านไปลงทะเบียนใหม่ และบัตรเดิมยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ ยังไม่มีการหมดอายุแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าวงเงินบางส่วนนั้นท่านต้องใช้เดือนต่อเดือนนะครับเช่นวงเงินซื้อของวงเงินค่าเดินทางวงเงินส่วนลดซื้อการ์ดอันเนี้ยต้องใช้เดือนต่อเดือนแต่ถ้าเป็นเงินพิเศษที่มีการโอนเข้ามาในบัตรและท่านกดเป็นเงินสดได้เนี่ยอันนั้นเนี่ยเงินสะสมอยู่ในบัตรท่านไปกดย้อนหลังก็ได้ในช่วงนี้ เดี๋ยวยังไงก็รอลุ้นจากทางกระทรวงการคลังนะครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการรัฐรุ่นเดิมนะครับว่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นะครับก็ไม่ต้องห่วงจะไม่มีการขาดตอนกับบัตรรุ่นใหม่อย่างแน่นอนและย้ำว่าถ้าท่านอยากได้บัตรรุ่นใหม่ท่านต้องไปลงทะเบียนใหม่